สวัสดีค่ะ เส้นทางบันเทิงวันนี้อยู่กับมินชีนะคะ วันนี้นะคะ มินชีจะพาไปดูบรรยากาศของซีรีส์เรื่องมรดกมืดกันค่ะ
พาไปที่กองซีรีส์มรดกมืดก่อนปิดกล้องถ่ายทำเหล่านักแสดงก็ได้มารวมตัวกันแจกลายเซ็นบนปฏิทินปีใหม่ของช่อง 7 HD ที่ค่ายสกายเอนเตอร์เทนเมนต์เตรียมจัดให้เป็นของขวัญพิเศษ เคนภูมิภูมิและมิ้นชิเศรษฐนันท์ก็ tag team มาเซ็นด้วยกันค่ะ พร้อมรีวิวภาพจากซีรีส์มรดกมืดซึ่งทั้งคู่ก็ไม่ spoil เนื้อเรื่องสักนิดแฟนๆต้องรอชมกันเอง
Dark ที่สุดใน 12 เดือนเลยค่ะ เปิดมานี่ก็คือแบบอยากแปลกต้องแตกต่าง คือเดือนอื่นเนี่ยเขาจะแบบเป็นสีสัน แต่เดือนของเรานี่แบบ
เขาดูสดใสกันนะ
ใช่ เดาไม่ถูกว่า เอ๊ะ
เอ๊ะอะไร
ยังไงกันแน่
เติร์กน่าสงสัยสุดเลยเติร์กอ่ะ
ไอ teaser ค่ะมันจะมีดอกพุธซึ่งดอกพุธเนี่ยมันเกี่ยวกับเรื่องนี้นี่แหละ
เออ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 
ต้องรอดูว่ามันจะเกิดอะไรใช่ มันเกี่ยวกับใครอะไรยังไง
อืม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 ผมก็ดูนะที่แบบว่าเป็น teaser รวมของหลายๆเรื่องอย่างเงี้ย แต่ละเรื่องเขาก็มีเรื่องราวออกมาเนาะ เรื่องเรา
ของเราไม่มีเรื่องราว
เรื่องเราไม่มีเลยอ่ะใช่
จริงๆคือแบบเราทิ้งไว้ให้คนดูได้คิดก่อน
เออ
แล้วเดี๋ยวเราก็จะมี teaser ออกมาอีก
ใช่ เออมัน
หรือเปล่า
เพราะว่า เออมันออกอะไรเยอะไม่ได้เลยอ่ะ
ค่ะก็ฝากมรดกมืดด้วยนะคะ Dark Legacy ค่ะแล้วก็มารอดูกันนะคะว่าสรุปแล้ว มรดกมืดคืออะไรแล้วใครจะได้มรดกไปและสรุปใครคือคนที่อยู่ในภาพนี้นะคะรอติดตามชมกันค่ะ
และที่สำคัญไม่ลืมอวยพรปีใหม่ 2569 กับแฟนๆ ช่อง 7 HD ด้วยค่ะ
ปีใหม่นี้นะครับก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับผมแล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับแล้วก็ เริ่มปีใหม่ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จทุกๆเรื่องนะครับ
มรดกมืดสนุกแน่อีกไม่นานเกินรอค่ะ
ช่วงนี้พักกันสักครู่นะคะกลับมาพบกันใหม่ช่วงหน้าค่ะ กลับมาช่วงนี้มินชียังมีความสนุกให้ชมกันต่อค่ะ
ถ้านึกถึงสปอร์ตแมนในช่อง 7 HD ทุกคนคิดถึงใครกันบ้างคะ เบนสันติราชน่าจะเป็นหนึ่งใน list ของหนุ่มรักกีฬา เพราะเป็นทั้งผู้ประกาศข่าวกีฬาในช่วงสนามข่าวกีฬาในสนามข่าวเจ็ดสี และเมื่อวานนี้ก็ไปร่วมงานกีฬา FIBA 3x3 สปอนเซอร์ Red Bull Champion Cup 2026 รวมถึงการเล่นกีฬาต่างๆ ทั้งฟุตบอล แบดมินตัน และล่าสุดเข้าวงการเทนนิสเรียบร้อยแล้วนะคะ เบนบอกว่าชอบกีฬาเป็นชีวิตจิตใจได้สุขภาพดีด้วยและได้คอนเทนต์เท่ๆอีกด้วยค่ะ
คือผมเป็นคนเล่นกีฬาได้ทุกชนิดตั้งแต่เด็กๆแล้วแหละแต่ว่าชนิดที่เราชื่นชอบและถนัดมากที่สุดคือฟุตบอล แต่พอหลังจากที่เห็นคนอื่นๆเขาไม่ว่าจะเป็นเพื่อนพี่น้องต่างๆเนี่ยเขาไปเล่นเทนนิสกัน
อะอย่างยูโรก็ไปเล่นแบดละ
ใช่แบดเราก็เล่นได้
อ่ะ
แต่ว่าเราก็มีคนชวนเราไปเล่นเทนนิสเพื่อนเงี้ยเล่นเทนนิสว่าช่วงนี้เทนนิสเทรนกำลังมาเราก็ลองไปฝึกเล่นดู
ใครชวนคะ
แล้วก็ เราก็เล่นได้เพื่อนครับเพื่อนพี่น้องต่างๆใช่ครับ
เพื่อนเหรอ ใครบ้าง
ก็หลายคน
เอาไปเป็นกลุ่มเป็นแก๊งเนาะ
ไปกลุ่มเป็นแก๊ง นักแสดงของช่อง7ก็มีอะไรอย่างเงี้ยน้องๆเลยเขาก็แบบคนไหนที่เล่นเป็นอะไรเงี้ยเขาก็ชวนกันไปเล่นเสียค่าอุปกรณ์ใช่ครับเริ่มเสียแล้วครับเสียค่าชุดค่าอุปกรณ์หลังจากที่เราตีเป็นแล้ว
อ๋อ
อุปกรณ์เราต้องแน่น
ส่วนละครคืนนี้ชมสุภาพบุรุษชาวดินรีรัน 2 ชั่วโมงเต็มตั้งแต่เวลา 20:30 น.ถึง 22:30 น.โดยทุกวันพุธและพฤหัสบดีแฟนๆจะได้ชมเต็มอิ่ม 2 ชั่วโมงเต็มจนถึงวันที่ 29 มกราคม ส่วนวันจันทร์และอังคารรับชมได้ปกติตั้งแต่เวลา 21:30 น.ถึง 22:30 น.ยาวๆไปเลยค่ะ
วันนี้มินชีและเส้นทางบันเทิงขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ